บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนต้องว่าจักล้านเพราะปานว่ามีผู้มาสุกอยู่ใส่
สำเนียงเสียงดีนะครับ มันมีความน่ารัก
ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้
ฟังบุญบลาจบไปแล้ว มาดูฝีมือของดาวเราบ้าง ดูโง่ๆจากคุณดาวครับ
งึดใจอยู่ เด้นอ
เหตุการณ์มันผ่านไป สิ่งที่เหลือค้างในหัวใจ ไม่เป็นไร จะเก็บเอาไว้ แต่สิ่งดี อย่ากังวลอะไร ให้เธอไปตามทางหัวใจ ให้เธอเลือกเอง เลือกในสิ่งดี หากบางที ฉันแสดงออกมา ดูโง่โง่ ขอได้โปรดเข้าใจ ก็แค่อาการ ของคนใจสลายทั่วไปและมันจะมี แค่ครั้งเดียว ฉันเข้าใจ อะไรอะไรได้ดี เสมอ คอยเธอได้รู้ความจริงในส่วนลึกในนี้ ว่ายังเป็นคนเดิมเข้าใจเธอดีไม่วันไหนพรุ่งนี้หรือเมื่อวานสิ่งที่ฉันทำ ลงไป อาจเลวในสายตาเธอ หากบางที ฉันแสดงออกมา ดูโง่โง่ ขอได้โปรดเข้าใจ ก็แค่อาการ ของคนใจสลายทั่วไปและมันจะมี แค่ครั้งเดียว อะไร อะไรได้ ได้ดี เสมอ ขอให้เธอได้รู้ความจริงส่วนลึกใน นี้ ว่ายังเป็นคนเดิมเข้าใจเธอดีไม่ว่าในพรุ่งนี้คือเมื่อวานเก็บฉันเอาไว้ เก็บไว้ เพื่อคนสุดท้ายของเธอ
บอกให้ร้องเต็มเสียงและให้เล่นใหม่
โชว์โชว์เขาเรียกโชว์
มองคนใจสลายมองมานี่เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเห็นน่ะ
เออ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะ
นี่ ทำไมคุณไม่เอานิ้วคีบไม้เลยล่ะ ฮะเออ
หรือพี่โป้เท้าอย่างนี้อะไรอย่างนี้เลย
เออเออคีบเลยคีบเลย
ไม่เรามองว่าอย่างนี้ไหมอ่ะ
มันจะได้มันจะได้ไกลๆอะไกลสัตว์ แหมกูเกลียดท่ามากเลย
แต่มันก็ยังมีที่พลาดนะบางทีแบบลืมเนื้อจนเขาต้องร้องไห้อ่ะ
ไม่ใช่คือเอาไมค์ขึ้นไม่ทัน
เออ อ่า
คือไมค์อยู่ตรงนี้แล้วเอาขึ้นไม่ทันก็เลยฟอร์มแบบ
ใช่ ฟอร์มว่าให้คน
ฟอร์มฟอร์ม
คนอื่นร้องอะไร
มันไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตนี่คือการแข่งขัน เปิดคอนเสิร์ตคือให้ให้น้องๆร้องแต่อันนี้ไม่ไม่ใช่
ดูหน้าคุณเอ
บางคนอาจจะมองว่าเขามีพลังเสียงมากมายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ยืนแบบว่าถือไมค์จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะคือดัดจริตคือดัดจริต
แต่ไม่ใช่นะ
อันนี้ผมกลัวมันจะล้นลำโพงครับ
แหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราวิเคราะห์กันนะบอกว่าเฮ้ยหรือว่าบางทีว่าถ้าเกิดว่าไมค์อยู่อย่างนี้นะมันอาจจะอ้อมแอมอ้อมแอมได้ไงคือแบบว่าเราก็ไม่ต้องได้ยินมันชัดอะไรอย่างนี้
หรือไม่นะเขาอาจจะเมื่อยเขาถือเขาเขาถือกันมันเหนื่อยไงเขาเลยเอามาอย่างนี้คุณก้มลงไปร้องสิทีหลังก้มลงไป
เอ่อคุณตั๊กครับทีแรกผมใช้ไม้เซลฟี่เลยนะฮะ
เออ
ว่ายังเป็นคนเดิม
เออ
แล้วแล้วคุณถือประมาณนี้ลองสิถ้าถือประมาณนี้เออแล้วคุณก้มลงไปร้องก้มลงไปร้องอ่ะ
อ่ะแล้วลองร้องใหม่อ่ะ
ก็ลงไปร้อง
ก้มลงไป
ว่ายังเป็นโอ้
อ่ะ ไม่พูดอะไรแล้วนะไม่พูดอะไรแล้วนะ
ไม่มีเรื่องที่จะวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ตามสภาพที่เราเห็นกันอยู่แค่นั้นเอง
โอเค โอเค
อือหือยังไม่แน่นะครับ ว่าคุณแพทจะสามารถถล่มดาวได้หรือไม่ ถ้าอยากรู้ช่วงหน้าห้ามพลาด
ได้หรือไม่ได้ชูป้ายครับ